คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆในแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆมัดรวมทุกลาวไว้ในคลิปเดียวกันนะคะยกเว้นลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมรวมสูตรวัดดวงและ เลขชุด3ตัวไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะต้อมจะลงคลิปตั้งแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆที่รอเสี่ยงโชคนะคะลาวจำปาสักลาว HD ลาวทีวีนะคะต้อมจะพยายามลงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะคะเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลของวันที่ 6 กันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆคะลาวทีวีนะคะออก533นะคะต้อมกันเลข3แต่ไม่ได้เจาะ33เลขเบิ้ลเลยนะคะเพื่อนๆเราไม่เข้านะคะ46เราก็ไม่เข้านะคะ488เราไม่เข้านะคะ36เราก็ไม่เข้าค่ะต้องเจาะให้เป็น35นะคะส่วนลาวสตาร์ VIP นะคะลาวสตาร์ VIP ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ41เนาะไม่เข้าค่ะ เราเข้าแต่2ตัวล่างนะคะเพื่อนๆเราเข้าตรงๆค่ะตัวกันนะคะ31เนาะ เราเข้าตรงๆค่ะ แล้วก็ลาว VIP นะคะลาว VIP 61เราไม่เข้านะคะ19นะคะเราเข้าเป็นตัวกลับค่ะเพื่อนๆ เราเข้าเป็นตัวกลับเนาะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะ973อันนี้เราก็ไม่เข้านะคะ2ตัวล่างออก59นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง9ก็จะเข้า59นะคะ เข้าหลักหน่วยนะคะเพื่อนๆส่วนลาวจำปาสักนะคะ077ไม่เข้านะคะ80ไม่เข้านะคะ สูตรวัดดวงเข้าน้อยมากเลยนะคะเพื่อนๆเข้าแต่31แล้วก็19นะคะตัวกลับแล้วก็ เลขวิ่งนะคะวิ่ง9เนาะเข้าน้อยกว่าสูตรในตารางนะคะเพื่อนๆ เราไปตามกันต่อเลยนะคะ แนวทางลาวสตาร์และมัดรวมทุกลาวไว้ในคลิปเดียวกันนะคะ สูตรวัดดวงงวดประจำวันที่ 7 เดือนมีนาคมปี 64 นะคะเพื่อนๆ เลขเด่นจะเป็นเลข 7 และเลข 0 นะคะ เลข 7 ก็จะมี 70 ค่ะ 71 74 79 นะคะ ส่วนเลข 0 มี 01 02 05 08 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลข 6 ค่ะ มี 61 63 64 แล้วก็ 66 นะคะเพื่อนๆ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลข 7 รูดเลข 0 เน้นๆนะคะเพื่อนๆ แล้วเรามาดูชุด 3 ตัวกันนะคะ เราปังสุดๆนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ตามทุกลาวนะคะ ก็จะเข้าเราแตก 3 ตัวลาวสตาร์ VIP นะคะเพื่อนๆ เราแตก 3 ตัวลาวสตาร์ VIP ค่ะ เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆ ตัวกลับค่ะ ต้องเจาะให้นะคะเพื่อนๆก็คือ 194 ค่ะ ลาวสตาร์ VIP ออก 941 นะคะเพื่อนๆ 941 ค่ะ เราแตก 3 ตัวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เสียดายนะคะ 838 เป็น 488 นะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราไปตามกันเลยนะคะ ชุด 3 ตัวเน้นๆนะคะ ต้องมีมาฝากเพื่อนๆ 8 ชุดเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูชุดแรกกันเลยนะคะ 056 ค่ะ 196 นะคะ 318 466 522 596 661 ชุดสุดท้ายก็คือ 871 นะคะเพื่อนๆ ต้องมีมาฝาก 8 ชุดเนาะ แล้วที่สำคัญต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกคลิปนะคะ ซื้อหวย อย่าลืมกลับนะคะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ จับเลขไหนไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ถูกหวยรวยรวยปังปังค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย